สวัสดีครับ สวัสดีครับดีไหมเอ่ย สวัสดีครับ ผมสเตตัส Channel เองนะครับ วันนี้เรามาเล่นแบบหาคนกันนั่นเอง โอเค แบบหาคนนะ ก็คือจะมีคนเป็นเหมือน impostor และไปหาผู้เล่นนะ ดูกันว่าใครจะได้เป็นฆาตกรนี่ คุณเห็นชื่อผมไหมอ่ะ อุ้ยคนนี้เป็นเหรอ ว้าว ในตัวสูง ผมเหลือง มาถึงเวลาการแอบอันสุดยอดของพวกเราแล้ว นี่ตัวละครของผมคือตัวนี้ไอตัวผู้หญิงอ่ะ ไม่มีอุปกรณ์อะไรที่ใส่แหละ ใส่มันอันเนี้ยแหละ ใครได้เป็นฆาตกรอ่ะ ถ้าเริ่มเกมมาจะต้องถูกแช่แข็งเอาไว้ นะ แช่แข็ง เพื่อนไม่เอา ไม่เอาดิจะมาแอบกับเรา เราไม่ให้แอบ no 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 เข้าใจไหมเพื่อน เราไม่ให้แอบอ่ะ ดูดิทุกคนฆาตกรโอ้ยฆาตกร มันกำลังจะออกมาอย่างรวดเร็ว ทุกคนเห็นเวลาด้านบนไหม14 13 12นั่นน่ะ แปลว่าฆาตกร มันกำลังจะออกมาได้แล้ว แล้วเราก็ต้องรีบหาที่แอบ แบบด่วน ไม่งั้นเราก็จะโดนเจือนด้วยฆาตกรอันสุดโหดเหี้ยม เราจะไม่กลับไปที่เดิมอีกตลอดกาล หรือเปล่า เราต้องหาไอ้แป้นดำๆอ่ะ ใครเคยเล่นแบบนี้ ก็ลองกลับไปเล่นอีกทีนะ ผมอาจจะอัปเดต หรือเปล่า หรือไม่อัปเดตแล้ว งงแฮะ หวังว่าฆาตกรจะไม่อยู่นะ แถวตรงนี้ ก็คือฆาตกรอาจจะหาเก่ง อาจจะหาไว ต้องหาที่แอบ แกว่าน้ำได้เปล่าวะ อุ้ย เพื่อน เพื่อนซอนเนียน ว้าย ไปตรงนั้นได้ไหมเนี่ยอยากจะกรี๊ดได้ลั่น เพราะว่าตกใจฆาตกรที่มาโผล่ นั่นไงทุกคนเห็นฆาตกรไหมไอแสงวิบวิบไปรับไปรับนั่นน่ะ นั่นน่ะทุกคนเห็นปะเห็นปะเห็นปะอยู่นั่นนั่นนั่น เราต้องรีบหนี แล้วมันจะหนีไปทางไหนได้ล่ะเลย ทางนี้เหรอ เราต้องลงกล่องกันแล้วล่ะ นี่ไง เราต้องลงกล่อง ไปแล้วไปสิ ไป โอ้โห ฮึบไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ คลิปนี้อาจจะนานมากๆมากๆเลยนะ เราจะเล่นกัน3ตาหรือเปล่า นะ เพราะว่าแมปนี้มีเวลามากมายก่ายกอง เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรหรอก พูดเล่น แต่ไม่ได้พูดเล่นเรื่องที่อัดคลิปน้อยนะ วันนี้จะอัดคลิปนานๆนานๆโอ้โหยโอ้โหยฆาตกรฆาตกรดูนู่นฆาตกรฆาตกรดูนั่นไม่นะ เพื่อนๆเห็นฆาตกรตรงนั้นไหมมันกำลังไล่ตามไม่นะแหละ แตกกระจายไม่นะ เอ็งโหดมาก โหดมากต้องขอโทษจริงๆนะที่ตายเร็วมากเพราะว่าก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเนาะ <laughs> เคยไปดูแต่คนเล่น คือช่องพี่นิวเอวา ฝากกดไลค์ให้เขาด้วยนะ เป็นคนดังเหมือนกันนั่นแหละ ก็ติดตามอยู่ ลองไปดูช่องที่กัจะทำเป็นอนิเมะอะเหมือนอนิเมะแอร์ก็ไม่ใช่ เขาจะเล่นแบบปูเพลเว่นนะ แบบบ้านั่นแหละ ทุกคนที่รู้จักอาจจะรู้ พี่นิวเขาจะทำเป็นหนังหรือเปล่าไม่รู้สิจะเรียกว่าอะไร มันไม่บอกละกันไม่อยากสปอย ถ้ามี Robux น่าจะเติมซื้อเกิดใหม่อีกรอบนะ ผมจะไม่ให้ทุกคนเห็นชื่อผม เพื่อนมันโหดมากเลย นี่ไงถ้าทุกคนเป็นฆาตกรทุกคนจะมีแสงริบรับเหมือนดาวสีขาวแบบเนี้ย นี่แหละคือฆาตกรแล้วจะมีชื่อไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้าแบบเนี้ย จะแทนชื่อจริงๆของเรา แต่ทำไมเปลี่ยนฆาตกรล่ะทุกคนจริงๆฆาตกรคนนั้นเป็นตัวสูงๆไม่ใช่หรือเนี่ย ฮะ จริงปะเนี่ย เพื่อนทำไมเธอไม่หนีเรา ตอนนี้เหลือ5 คนแล้วทุกคน ถ้าทุกคนเจอแป้นดำๆก็นั่นแหละที่เพื่อนกระโดดไปนะมันจะกระโดดสูงมาก จบเกมมาเราจะเล่นอีกรอบนะเจอ เราจะไปกันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปอีก2 รอบนะ มาดูกันว่าจะได้ด่านอะไรตึดึน ตึดึนตึดึนมาแล้วด่านตรงปรากฏ เมื่อไรจะบอก เฮ้ยนะด่านนี้ฉันไม่รู้ที่แอบ แล้วมาดูกันว่าใครจะได้เป็น อย่าเป็นฉันนะฉันยังไม่อยากเป็นตอนนี้ฉันอยากแอบแต่แอบไปก็ตายอยู่ดี <laughs> เศร้ามาก แต่อย่าเป็นฉัน โอ้โหเฉียดนิดเดียว ก็คือไม่เฉียดก็คือไม่ดูนั่นแหละนะ มาแล้ว เรามาเกิดโอ้ ว้าว My God ทุกคนเรามีที่แอบแบบเนียนๆแล้วแหละเราคงไม่ต้องไปหาที่แอบแล้วไปแล้วไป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  <laughs> พูดแล้วน้ำตาจะไหลพระเจ้าช่างมีบุญเหลือเกิน ทำที่แอบมาให้ทุกคนได้เยอะมาก พระเจ้าเป็นคนสร้างเหรอไม่ใช่พระเจ้าไม่ได้เป็นคนสร้างคนสร้าง เป็นคนจริงๆไม่ใช่ก๊อดไม่ใช่พระเจ้า <gasps> ตกอีกแล้วนะไม่จริงเรื่องนี้ไม่ทุกคนเก็บความลับนะอย่าไปบอกใครแหละ อย่าเอาไปบอกว่าผมตกจากแมปนี้นะ เพราะมันยาก ไม่ได้ยากมันง่ายแต่ผมเผลอตกกันสิ พูดมากปากเหม็นเฮ้ย ล้อตัวเองเฉย นั่นไงพูดจะไม่ทันกัดกรรมฆาตกรก็มาแล้ว ฆาตกรแกจะเห็นฉันไหม คงไม่เห็นหรอกมั้ง ไม่เห็นหรอก หรือว่าเราจะออกจากที่นี่แล้วไปหาที่แอบอันเอิญ ก่อนที่ฆาตกรมันจะเจือนฉัน โอ้ยขยายแมปได้นิดเดียว ขยายแมปได้นิดเดียว ทำไมใจร้ายตุง หุย หูนึกว่าฆาตกรนะเพื่อนนะ ใจร้ายตุงเพื่อน ทำไมต้องแกล้งเราด้วย ตอนนี้เราต้องหนีกันแล้วนะ ผมว่าฆาตกรจะไม่อยู่แถวๆนี้มั้ง กลืนน้ำลายเลย โอ้โหพูดจะไม่ตัดกาดกรรมมันก็อยู่ตรงนู้นแล้วทุกคนเห็นไหมเขาอยู่ตรงใต้ตัวสีขาวอะนั่นอะเดินไปริบไปยับอยู่ตรงนั้นน่ะ เราต้องหนีเขากันแล้ว เดี๋ยวนะ เราต้องซ่อนกันแล้วทุกคน หาที่ซ่อนดีๆดีกว่า ถ้าทุกคนได้ยินเสียงแมวอะนะต้องขอโทษด้วยเพราะว่ามีลูกแมวมันหลงอยู่แถวๆศาลนี้เนี่ย แค่ข้างบ้านผมมานะก็เลยเก็บมา น่าสงสารแล้วเด็กแล้วเอ้ยไม่ใช่เด็กแมวลูกแมว แล้วลูกแมวนั้นก็เพิ่งเกิดได้ไม่กี่วันเอง แต่มีขนเป็นสีดำนะ ถ้าคนได้ยินเสียงก็ต้องขอโทษด้วยก็ต้องเป็นเสียงแมวอะไรนะ เราซ่อนกันในนี้ได้ไหมอะ โอ้ย อะไรอะว้าย <gasps> จุดวาบหรือ ว้าวถ้าทุกคนเจอจุดสีขาวนะเป็นการวาร์ป จุดสีดำก็คือการ โอ้โหมาอยู่กันตรงนี้นี่เองเพื่อนๆ ก็ว่าทำไมพวกนายถึงรอดกัน มาอยู่กันตรงนี้นี่เอง ตอนนี้เราต้องแอบแง้มๆโอ้โหเราต้องการที่จะไปตรงนู้นแต่เราจะไปยังไง ไม่ได้เป็นหวัดนะเฟ้ย ครั้งนี้เราต้องชนะอย่างเป็นทางการ เราลงไปได้ไหม หวังว่าฆาตกรจะไม่ เจ๋นแล้วก่อนนะ โอ้เราอยากไปตรงนู้นนะนั่นไงฆาตกรมันกลับไปที่จุดเกิดของพวกเราแล้วคน นั่น ฆาตกรโง่เหมือนกันนะอยู่ดีก็กลับไปที่จุดเกิดใครจะไปอยู่ที่จุดเกิดถามจริง ถามเอาจริงๆเลย เราจะตัดไปตอนที่เราเล่นเสร็จกันเลยไหมอ่ะ โอเคไม่เอาอ่ะ เราจะยืนนิ่งๆอยู่ตรงนี้ เราจะยืนอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราต้องชนะฮะ เฮียนั่นไงฆาตกรโง่ขนาดไหนอ่ะไปหาตรงโซฟานั่นน่ะ กระโดดเด้งๆไม่ทำอะไร เด้ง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  เออแต่ก็ติดเงียบไม่มีอะไรให้ทำแล้วอุ้ย ว้าวเพื่อนขอโทษนะแต่ได้เป็นรูปปั้นของเราอีกครั้งหนึ่ง เราต้องอยู่ตรงนี้กันได้ เร็วเราต้องรีบไปเร็วยังไงเราก็ชนะอยู่ดี ง่าฮ่าฮ่าอู้ตูตัดดูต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 ูถ้าคนมาในหมอพวกเราจะเจอแป้นสีขาว เราชนะนี่ไงชื่อผมเนี่ยหมายเลข2อะไรเนี่ย มาแล้วทีนะ เดี๋ยวประมาณนะทุกคนหวังว่า จะไม่นี่นะ น่ากลัว ไม่ใช่ด่าน่ากลัวนะผมนี่แหละกลัวว่าผมจะได้เป็น ปัดเสียวอย่าแม้แต่คิดอยากจะให้ฉันเป็นนะ เดี๋ยวนะ เย้จะไม่ได้เป็น เย้ ดีใจที่ไม่ได้เป็นมากนี่คือตาสุดท้ายนะ เข้าใจไหมทุกคน คนจะเข้าใจนั่นแหละนะ โอเคไม่ใช่ด่านเดิมเราต้องขึ้นไปเพื่อเก็บเหรียญอ๊อดอย่านะฆาตกรอย่าเพิ่งมานะฆาตกรขอร้องอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา อ้าวเก็บไปหมดแล้วเพื่อนทำไมไม่รักเราเลยเหรอ นี่เธอไม่รักเราเลยเหรอฮะ เพื่อนไม่รักผมเลยอ่ะ เพื่อนเก็บเงินไปหมดเลย อ้าว อ้าวฆาตกรออก โอเคตอนนี้ก็จะจากกันไป ฝากกดไลค์กดใจกดแชร์ให้ผมด้วยนะ คลิปหน้าเจอกัน บุยบุย หายตัว ปิ้ง บ๊ายบาย